เฮ้ย เมื่อกี้กูเห็นตำรวจเข้ามา เข้ามาทำอะไรวะ
มึงไปไหนมา
ก็กูเดินไปโรงอาหารมากูเห็นตำรวจสวนออกไปเมื่อกี้
เนี่ย ไปไม่เป็นเวล่ำเวลาชอบอยู่ให้ตอนให้กูอยู่คนเดียวแล้วเขามากันลืมเลยมากันเต็มเลย
แล้ว
ทั้งอสบ้านมีตำรวจแวบเข้ามาหมดเนี่ย
เข้ามา เข้ามาทำไม
เข้าทางผิด
อ๋อเข้าผิดประตู
เข้าผิดประตู คือเขาต้องจริง ๆ เขาต้องไปทางนู้นแล้วก็ต้องผ่านไปทางนู้นไง แล้ว feel เหมือนเข้ามาถามทาง
เออ
ถามที่ไหนก็ได
อ่า
้ ที่ไม่ใช่ที่โรงเรียนอะแล้วซึ่งกูอยู่คนเดียว
โลกไหม โลกไหมจังหวะนั้นอ่ะ
เด็กนักเรียนขึ้นห้องกันหมดแล้วเหลือกู
แล้วมึงตอบว่าไง
คะคะ มาทำอะไรคะ เออ กูก็ถามดีๆ
อ๋อ นึกว่าเกมแล้ว
ในเกม เจ๊กูยังอยู่
อ๋อ
เจ๊กูยังอยู่ ทุกอย่างยังอยู่ ทุกอย่างยังเรียบร้อยดีใช่ไหมเจ๊
อ๋อ
ยิ้ม
ไม่คุยด้วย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 
ไม่รับ
อันตรายอันตราย
ไม่รับไม่รับ ไม่รับ
กับคนอย่างมึงเนี่ยเล่นมุกอันตรายฮะ
ไม่หาด้วยนะเรื่องเนี้ย
เออกูก็ไม่หาร มึงคนเดียวเลย
เฮ้ยไม่คุยด้วยได้ไง ก็หนูยังไปบ้านเจ๊อยู่ตลอดเลย
อ่ะเพื่อนถือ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 เพื่อนเอ้ยเพื่อนถือเออกูไม่เกี่ยวกูไม่หารเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ถือ
ผมฟ้อง PDPA ได้นะครับคุณ
คือฟ้องอะไรนะ Chat GPT นึกว่า
PDPA ผมฟ้อง PDPA คุณอยู่ดี
นึกว่าฟ้อง Chat GPT
อยู่ดีคุณมาถ่ายผมด้วยที่ผมแบบไม่อนุญาตเนี่ยผมสามารถฟ้องแบบว่า <coughs> เหรอ
Chat GPT
ตลกมั้งไง